ត្រូវដោះស្រាយ
ຂໍ້ທີ 4 ທີ່ຕົກລົງກັນນັ້ນກໍຄືທ່ານສົມເດັດນາຍົກຮຸນເຊນໄດ້ປະກາດໄປນັ້ນວ່າ ພວກເຮົາຈະໄດ້ພ້ອມກັນຂຽນຈົດໝາຍໃຫ້ປະທານາທິບໍດີຝຣັ່ງ ໃຫ້ຊ່ວຍນຳເອົາແຜນທີ່ 1 ສ່ວນແສນ 1 ສ່ວນ 50,000 ຫຼືວ່າເອກະສານທີ່ຕ່າງໆ ທີ່ມັນພົວພັນເຖິງການກຳນົດເສັ້ນຊາຍແດນ.
มาดูลาวและกัมพูชามีปัญหาเขตแดนกันเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ปี 2019 ว่าเขาแก้ปัญหาแบบไหน แล้วเอาประเทศไหนเป็นคนกลาง การถือแผนที่ระหว่างสองประเทศเป็นแบบไหน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาดูความบาดหมางระหว่างลาวและกัมพูชาเมื่อปี 2019 ที่มีปัญหากันคล้ายๆ กับไทย ณ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปฟังนะครับ ระหว่างผู้นำ สปป. ลาว ทองลุน สีสุลิด หรือว่าประธานาธิบดีลาว แล้วก็ฮุนเซน ว่าเขาแก้ปัญหากันแบบไหน ลองฟังกันนะครับทุกท่าน
បញ្ហាព្រំដែនរវាងប្រទេសកម្ពុជា
ຂ້າພະເຈົ້າ
និងឡាវ
ຂ້າພະເຈົ້າເຊື່ອວ່າການແກ້ໄຂບັນຫາຊາຍແດນຂອງພວກເຮົາທັງສອງປະເທດນັ້ນ ຈະເຕັມໄປດ້ວຍບົນພື້ນຖານຫຼັກການແຫ່ງມິດຕະພາບ, ສະເໝີພາບ ແລະ ບໍ່ໃຫ້ໃຜໄດ້ໃຜເສຍ.
ហើយខ្ញុំបាទជឿជាក់ថាការដោះស្រាយបញ្ហាព្រំដែនរវាងប្រទេសទាំងពីរនេះគឺឈរនៅលើមូលដ្ឋានជាមិត្តភាពស្មើភាពដោយមិនឲ្យនរណាម្នាក់ខាតហើយនរណាម្នាក់ចំណេញនោះទេ
ນອກຈາກນັ້ນ ສອງນາຍົກກໍໄດ້ປຶກສາຫາລືກັນເປັນເອກະພາບກັນວ່າຈະປົກປັກຮັກສາ ເອີ້ນວ່າຄວາມສະຫງົບ ບໍ່ໃຫ້ມີຄວາມເຄັ່ງຕຶງໃນເຂດຊາຍແດນທີ່ບໍ່ທັນໄດ້ຕົກລົງກັນ. ອັນນີ້ແມ່ນການຕົກລົງທີ່ທັງສອງຝ່າຍເຫັນວ່າມີຄວາມສຳຄັນຫຼາຍ. ເມື່ອເປັນແນວນັ້ນ ພວກເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ພ້ອມກັນປົກປັກຮັກສາໃຫ້ສະພາບການເປັນຢູ່ຢູ່ຂົງເຂດນັ້ນໃຫ້ປົກກະຕິ ແລະ ບໍ່ໃຫ້ມີການສ້າງຄວາມເຄັ່ງຕຶງໃດໆຕໍ່ກັນ. ອັນນີ້ເປັນການຕົກລົງທີ່ມີຄວາມສຳຄັນຫຼາຍ ທີ່ສອງນາຍົກຂອງພວກເຮົາໄດ້ປຶກສາຫາລືກັນ ໄດ້ຕົກລົງເປັນເອກະພາບກັນ.
ម្យ៉ាងទៀតនាយករដ្ឋមន្ត្រី
นี่แหละครับ สองพี่น้องลาวและกัมพูเจียคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็ต้องแปลภาษา สังเกตนะครับ ลาวและเขมรมีปัญหากันเมื่อปี 2019 ปัญหาเขตแดนที่ภาคใต้ของประเทศลาว เมื่อก่อนเนี่ย คือลาวก็ถือแผนที่ 1 ต่อ 50,000 นะครับ แต่กัมพูชา 1 ต่อ 200,000 นะครับ ปัญหาเขตแดนเนี่ย รู้ไหมว่าการแก้ปัญหา เนื้อหาที่ฟัง จะอธิบายให้ฟัง ลาวเขียนหนังสือถึงฝรั่งเศส เขมรเขียนหนังสือถึงฝรั่งเศสนะครับ แล้วเอาฝรั่งเศสนี่เป็นคนกลางทั้งคู่นะ เพราะว่าสองประเทศเนี่ยคือเอาง่ายๆ ถ้าย้อนไปเมื่อสมัยสยาม เอาง่ายๆ ก่อนที่ฝรั่งเศสจะเข้ามาเนาะ เข้ามาในอินโดจีน ล่าเมืองขึ้น ก็คือฝรั่งเศสเนี่ยก็คืนอธิปไตยนะครับ หรือว่าแบ่งแผ่นดินอีกส่วนหนึ่งคืนไปที่ลาว คืนไปที่เขมรนะครับ แล้วทำไมสองประเทศนี้เขาถึงยึดติดกับฝรั่งเศส เพราะว่าฝรั่งเศสเป็นคนแบ่งให้เขมรและลาว เพราะฉะนั้นคือเขาต้องดึงฝรั่งเศสเข้ามานะครับ แต่การแบ่งปันเขตแดนเมื่อปี 2019 เนี่ย ลาวเสียเปรียบนะ ลาวเสียเปรียบให้เขมร เพราะหลักฐานก็คือว่าประชาชนลาวที่อยู่ในพื้นที่นั้นมาตั้งแต่ 40-50 ปี ตั้งแต่เป็นร้อยๆ ปีนะครับ ก็ต้องยกให้เขมรไปเลย ณ ช่วงนั้นนะครับ ถ้ามาย้อนดู พูดถึงเปรียบเทียบใส่เมืองไทยเนาะ ไทยไม่ยอมรับฝรั่งเศส เอ้า ก็เพราะว่าไทยเสียดินแดนให้ฝรั่งเศส เห็นไหมครับ คุณสังเกตไหมเวลาที่เขมรทะเลาะกับไทย เขมรทะเลาะกับไทย คือเขมรก็พยายามที่จะดึงไทยขึ้นศาลโลก โดยมีฝรั่งเศสอยู่เบื้องหลัง เพราะฝรั่งเศสคืออาณานิคมเก่า แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งของประเทศไทยหรือสยามเนี่ยให้เขมรไป การที่จะขึ้นศาลโลกเนี่ยคือมันไม่มีทางที่จะสู้เขมรได้อยู่แล้ว เพราะว่าประเทศกลุ่มใหญ่ๆ สมัยก่อนเนี่ยมันก็พยายามที่จะแยกสยามหรือไทยให้เป็นประเทศเล็กลง ให้มีความอ่อนแอ จะได้ไม่ต้องหือกับกลุ่มประเทศฝรั่งเศสนะ ในยุคนั้น ถ้าพูดถึงว่าการที่จะเอาเอกสารต่างๆ นะครับ ถ้าไปรื้อมาจากฝรั่งเศสเนี่ย ประเทศไทยเสียเปรียบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคุณสังเกตไหมว่าประเทศไทยไม่เคยยอมรับศาลโลก นี่คือสาเหตุ เพราะกลุ่มอาณานิคมเก่าก็มันอยู่เบื้องหลังนะครับ แล้วปัญหาลาวและกัมพูชาเมื่อก่อนเนี่ยก็มีการยิงกันเหมือนกัน ยิงกันสารพัดนะครับ ประชาชนนี่อพยพแตกตื่นกัน แต่ ทหารลาวเนี่ยคือเขาเคลียร์ไง เคลียร์ก็คือว่าให้คนในพื้นที่ออกจากพื้นที่หมดเลยนะครับ มีการสู้รบกันกับกัมพูชาไม่กี่วันนะครับ ในที่สุดก็เรื่องต่างๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ถึงหูฝรั่งเศส ฝรั่งเศสก็มาเป็นคนกลาง ก็มาไกล่เกลี่ยกัน สุดท้ายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือจบเร็ว แล้วคนในประเทศลาวก็เป็นประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาวิจารณ์หรือโจมตีรัฐบาลลาวว่าเราเสียดินแดนให้เขมรประมาณไหน หลักเขตแดนลาวประมาณไหน ไม่มีใครกล้าพูดจนถึงทุกวันนี้นะครับ นี่คือเป็นการตัดสินใจของผู้นำลาวเท่านั้นนะครับ ในส่วนเขมรเนี่ย เข้าใจความรู้สึกนะ เข้าใจความรู้สึกเขมร เป็นประเทศที่เล็กกว่า สปป.ลาว มีเนื้อที่ประมาณ 180,000 ลาวมี 230,000 นะครับ ทุกวันเนี้ยเขมรก็ต้องการอยากได้ดินแดนเพิ่มขึ้น เพราะว่าเป็นประเทศที่เล็กกว่า สปป.ลาว เห็นไหมนะครับ การที่ประเทศไทยไม่ยอมรับเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบเนาะ มันไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่ไม่ยอมรับศาลโลก มันก็มีหลายประเทศนะครับ ความเป็นกลางมันไม่มีนะครับ ขนาดไอ้โดนัลด์ ทรัมป์ก็ยังไม่ยอมรับ ICJ นะครับ ไม่ใช่แค่โดนัลด์ ทรัมป์ ประเทศอื่นเขาก็ไม่ยอมรับนะฮะ เพราะฉะนั้นคือการแบ่งปันเขตแดนนะครับ ระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ย มันก็เลยหาคนกลางไม่มี นอกจากสองประเทศนะครับ ระหว่างผู้นำไทยและผู้นำกัมพูชา สองประเทศจะตกลงกัน อย่าเอาคนอื่นมาแบ่งปันเขตแดนนะครับ ระหว่างไทยและกัมพูชา ไม่มีทาง เพราะไทยไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับคนนอกอยู่แล้ว มีปัญหากับเรา คุยกับเรา เขตแดนผู้นำคุณมาคุยกับเรา ผู้นำเราไปคุยกับคุณ ตกลงกันได้ แค่นี้นะครับ เพราะว่าไทยไม่เชื่อกลุ่มอาณานิคมกลุ่มนี้นะครับ นี่คือสาเหตุนะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับ สบายดี สวัสดีครับ